อย่างที่บอกว่าน้ำน้ำที่ทางทางเหนือเนี่ยน้ำเฉียง อย่างถ้า
แบบนะครับ
เดี๋ยวก็ผ่านไป อันนี้เป็นของเนชั่นเขามาช่วย ให้คุณลุงก่อนนะครับ นะครับ ของเนชั่นเขา บอกว่า ท่วมอยู่ตรงนี้ เข่า แต่มันมันมันยังไม่ถึงขนาดแบบตอน ที่เหยียบไป
หนึ่งสองไปครับ